บริการห้องพักครับ ต้นรักรีสอร์ท อยู่บ้านโนนพัฒนาครับ ครับ ครับศูนย์แปดหกแปดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองเก้าห้าครับ สนใจก็มา พักครับทางนี้จะไปโนนไทยครับบ้านโนนพัฒนาตำบลเมืองปราสาท ครับ บ้านเหมือน เหมือนกาแฟเลยครับ ขายกาแฟ สวยครับ สวยสวยน่ารักครับ มีน้ำมีไฟมีแอร์ ครับมีทีวี นะครับ มีสามหลังคืนละห้าร้อยบาทครับ เป็นใหม่ๆครับ ใส่กิ๊กอยู่เลยครับ สนใจมาเช่ามาซื้อมาหา เอ้ย ไม่ใช่ พักได้นะครับที่รีสอร์ท นี่ครับ อยู่ที่ถนนครับ ทางไปโนนไทยกันโนนสูงที่บ้านโนนพัฒนา ตำบลปราสาทอนุนทางเก่าวัดครับ โอ้สวยงามครับ ครับ ที่จอดรถพร้อม ครับที่ร้านถูกดีครับ เป็นพี่น้องกับร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ให้ทำไว้โนนสูงนะครับวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนครับ เอาพักกันได้ครับ